เป็นสีที่หายากมากๆ ใครที่ชอบขับรถทนทานนะไม่จุกจิกขับได้เป็นล้านโล คันนี้พี่ไม่ผิดหวังกับมันแน่นอน พี่พร้อมหรือยัง
บอยออโต้กรุ๊ป
ลุยครับเพื่อนๆคันนี้ฮะ Altis ครับ หนึ่งจุดหก G นะเป็นตัว Minor Change แล้ว ปี สิบเก้าจุดสิบเก้า นะครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล น้องรับประกันหลังการขาย สอง ปี สองหมื่น โล สองร้อยสิบเจ็ด รายการ ที่ศูนย์บริการที่บ้านของท่าน ตัวรถนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้ว มี แอล อี ดี มาให้นะครับ กระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะฮะ โลโก้โตโยต้ามาพร้อมแบบนี้ จริงๆแล้วรูปลักษณ์ข้างหน้าคล้ายๆแคมรี่นะจ๊ะตัวเอง ถูกต้องปะนะครับ เรามาดูต่อว่าห้องเครื่องเป็นไงบ้าง เครื่อง พันหกร้อย นะจ๊ะ ทีมดูนี่ น็อตฝากระโปรงเดิมๆครับ ดูแก้มมานี่ไล่คานมา คันนี้ดูคานง่ายมากดูครับ คานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ดูซีลฝากระโปรงแบบนี้นะฮะ แล้วก็สตรงสติกเกอร์แบบนี้สวยๆแบบนี้ ผมต้องพูดว่าห้องเครื่องนะฮะ แห้งๆแบบนี้เลย แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่มีฝาครอบเครื่องแล้วนะจ๊ะ ตัวรถคันนี้นะครับ พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือคันนี้ยางปียี่สิบสี่ครับเพื่อนๆ ประหยัดไปแล้ว สองหมื่น เอาเอาตีหมื่นห้าแล้วกัน กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตัวมัลติฟังก์ชันตรงพวงมาลัยมีนะฮะ หน้าจอเป็น ซี ดี มาให้ แอร์ดิจิตอลให้เบาะหนังมาเรียบร้อยแบบนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ ข้างหลังเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็มีในส่วนของแอร์หลังให้เรียบร้อยแล้วด้วยขออนุญาตดึงนี่ให้ดูเป็นอาร์คสวยๆเราไปดูต่อเลย ไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้าย แอล อี ดี มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนเซ็นเซอร์หลังนี่ยังไม่มีนะครับ ในส่วนของลูกค้านะฮะถ้าอยากได้เซ็นเซอร์หลังแจ้งน้องมาเดี๋ยวน้องจัดการให้ เรามาดูในส่วนของตัวนี้เดิมไหมเดิมเดิมบางนางบวชเลยจ้ะดูนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะฮะ แล้วก็ที่เก็บยางอะไหล่แบบนี้ เดิมๆเลยครับสีครีมแบบนี้นะฮะที่น้องเคยสอนอยู่แล้ว ใครที่สนใจรถคันนี้นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาท ท่านมีเงินเดือนแค่ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน นะครับ ก็เป็นเจ้าของได้คนเดียวไม่ต้องง้อใครแล้ว ใครสนใจรถคันนี้ทักมาครับบอทุกกรุ๊ปมีนบุรีนะฮะ และใครอยากได้รถดี อยากได้รถสวยๆ และอยากได้รถที่มีรับประกัน ฝากติดตามมาไว้ครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้บอยด้วย บ๊ายบายครับ
บอยออโต้กรุ๊ป